เพลงต้อนรับสงกรานต์ปีนี้หรอ
เพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่
สามชาเวอร์
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว
เพื่อนชื่อเมีย
ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว
เพื่อนชื่อเมย์
เอาละคืนนี้มีเซตุมเลงแน่ๆเชียวสักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มตันแลนแปนแปนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดซ้ายก็มาขวดสี่ก็มาไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว
ท่อนนี้คือกำลัง mass ใน TikTok มาก
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอน
<laughs> นึกถึงเวลาแบบว่าไปเที่ยวแบบไปเที่ยวผับไปเข้าสารแล้วแบบมันจะมีเพื่อนที่แบบว่า เป็นแบบสายลุยแบบเนี้ยแล้วพวกเราก็ต้องแบบว่าเชียร์กันอยู่ที่โต๊ะ จ้าเหรอ
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ
ดนตรีเปิดมาคือจ้ามาก
เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีแม่ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว
<laughs> ชอบเขาไว้นี่มากเลยช่วยหยุดได้ไหม
โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเขียวราดหูอีกกลึบสองกลึบได้ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่เมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลย
มันคือคำนี้จริงๆ เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ มึงหยุดได้ไหม <laughs>
เมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลย
เลิศว่ะ เฮ้ยดาว TikTok เยอะอยู่
เมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเลย
ตัวแม่มาเต็ม
เมร่อนอีเมร่อนเมร่อนเล้
โอ
ยอย่างงี้สิวะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกตอกสิฉอยเวลาแทงนุกอะผมกดไซอ่ะ
อันนี้ GUNNER ปะ
เวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะชวนจ้าขึ้นหูไปดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอะโอ้ยพิงน้องน้อยอะเสียวท้องน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเต้นร่อนเอวเหมือนกันลิฟกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอะซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเซเลกระปอยเซเลกระปอยปิงกี้เน็ตอะเป็ดจีนี่เมลอนกดซอยผมล้าง
เดลี่เมื่อกี้เดลี่ของฟุกกะลอน โอ้นักแสดงเยอะมาก
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ในซิงอ่ะ
เพลงติดหูมากเลยอ่ะ
อีเมรอนเมรอนเลย
ฟังแค่แบบ วนไปรอบสองรอบอ่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอน
แบบต้องทำแบบเมลอนเมลอนเลย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อีเมรอนเมรอน
โอ้โห
เมรอนอีเมรอนเมรอน
แรงมากเฮ้ยเจ๊ตับด้วยเหรอ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
นักแสดงกว่า
อีเมรอนเมรอนเลย
ล้านชีวิต เพลงสงกรานต์แน่รอบนี้ ไปไหนต้องเปิดแต่เพลงนี้แน่มั่นใจเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอน
เปิดทั่วบ้านทั่วเมือง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
คือดาราเยอะมากแบบเยอะจนแบบดูไม่ทันไม่มีใครบ้าง ดาราตัวแม่ทั้งนั้นเลย